นี่นะคะร้านนี้นะคะ ลูกค้าเยอะมากนะคะคุณ รถเต็มนะคะ ถึงจะอยู่ต่างจังหวัดนะคะรถเต็มนะคะ ลูกค้าเยอะมากนะคะ ลูกค้าเข้าตลอดนะคะ เห็นไหมคะ บรรยากาศยามค่ำคืนนะคะ นี่ก็เป็นที่พักนะคะโฮมสเตย์นะคะ บรรยากาศสวยงามน่าพักมีลูกค้าด้วยนะเธอ อืมไปค่ะชมห้องพักนะคะ ชมห้องพักของสวนอาหารพี่อนนานะคะ
อันนี้เป็นห้อง
ก็คล้ายๆกับโฮมสเตย์รีสอร์ทอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้าเป็นเมืองไทยอะนะคะ พาชมห้องพักนะคะทุกคน
ตอนนี้ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แต่ว่าคนก็เยอะคนก็เข้ามาพักแล้ว
อ๋อ ยังไม่เสร็จร้อยเปอร์เซ็นต์แต่คนก็มาจองกันสนั่นหวั่นไหวนะคะ เมื่อคืนลูกค้าก็มานะคะ คือเต็มตลอดนะคะร้านนี้
ไม่ไม่ขนาดนั้นแล้วก่อนนะ
มีที่จอดรถเยอะมากนะคะ ทุกคนไม่ต้องกลัวนะคะ
เชิญค่ะ
ไปกันเลยค่ะ
ไม่ได้เปิดฮีเตอร์จะเย็นๆหน่อยนะคะ
สวัสดีค่ะทุกคน อันนี้คืออะไร จอขาว
ตอนนั้นจะเป็นคล้ายๆขอบรูปคล้ายๆกรอบรูปอะค่ะ
ๆอ๋อ
เออเดี๋ยวจะมีทำสักอย่างไม่รู้ตอนหลังจากนี้เขาทำอะไรตอนนี้ไม่มีเวลาก็เลย เป็นซีเมนต์ว่างๆเปล่าๆไปอย่างนั้น
นี่นะคะทุกคนมีแอร์นะคะ แอร์เหมือนบ้านเราก็มีทีวีนะคะ มีเครื่องทำความร้อนฮีตเตอร์อะไรอย่างนี้นะคะ มีที่นั่งกระทัดรัดนะคะ สะอาดมากนะคะ แล้วก็แบบว่าสไตล์ country country บ้านเราแบบว่าสไตล์แบบ น่าอยู่มากนะคะ แล้วก็มีห้องพักนะคะ นี่เลยค่ะ สไตล์อิหร่านเนียนนะคะ อันนี้มีตู้เย็นด้วยนะคะ พาชมห้องพักนะคะ ไปกันเลย นี่นะคะ ไม่ต้องกลัวหนาวนะคะ ทุกคน มีฮีตเตอร์ทุกมุมนะคะ มีตู้เย็นนะคะ ตู้เย็นกระทัดรัดนะคะ เหมือนโรงแรมบ้านเราล่ะ ไม่แพ้กัน
จะบอกว่าเตียงนี้แฟนที่เป็นคนทำ เตียงของจีน
ไม่ใช่แฟนแฟนพี่แอนนาไม่ใช่แกทำทุกอย่างเลยเหรอในเนี้ยที่เนี้ย
ทำเองนี่แอนก็ทำเองหมดเลย
อืม
โอ้ ฝา แค่เฟอร์นิเจอร์ไม่ได้ทำเองซื้อมาจากประเทศจีน
โอ้โหเฟอร์นิเจอร์ยังสั่งจากจีนนะคะทุกคน
สูง สั่งมาเป็นบ้านของตัวเองอะไรแล้วก็เอามาใส่ตรงนี้ เมื่อก่อนแฟนพี่ก็ทำงานอยู่จีนไง
อ๋อ ห้องน้ำนะคะ
ห้องน้ำตรงนี้ก็ยังไม่เรียบร้อยดีเท่าไหร่ อันนี้ราคา
ห้องน้ำแบบสไตล์อิหร่านเนียนอิหร่านเนียนแต่ว่าสไตล์อิหร่านเนียนหรือบ้านเราก็ใส่นั่งแบบนี้แหละ
อืม ตรงนี้ก็จะเป็นห้องน้ำที่แบบเป็นนั่งยองๆเขาเรียกว่าอะไรอีราเนี่ย
อิหร่านเนียนสไตล์นะคะ คือไม่ใช่อิหร่านเนียนสไตล์หรอกห้องน้ำบ้านเราอ่ะก็อย่างนี้แหละ
อืม อันนี้ห้องที่ราคาต่ำที่สุด
อันนี้ห้องนี้ตกอยู่ที่เท่าไหร่คะคุณพี่ขา
ปกติถ้าคืนวันปกติก็ประมาณสามพันถึงห้าพัน
โทมาน
ใช่ค่ะ ถ้าคืนวันเสาร์วันหยุด เขาเรียกว่าอะไรพฤหัสวันศุกร์แล้วก็วันหยุดนักขัตฤกษ์ก็ประมาณหกพันอะไรประมาณเนี้ยค่ะ
บอกบอกเป็นเป็นจำนวนได้ไหม
หกพันโทมัน
อ๋อชิซาโทมานใช่ไหม
ชิซาเทซาโทมันอะไร
อ๋อชิซาโทมาน
ตอนได้สองคนถ้าจะเกิดมีเสริมก็มีเตียงเสริมให้อะไรประมาณเนี้ยค่ะเตียงเสริมก็
อ๋อมีเตียงเสริมให้
แล้วแต่จะคุยราคาแล้วแต่
อ๋อราคาคุยกันได้นะคะทุกคน
ราคาคุยกันได้ไม่มีปัญหานะคะการน้ำร้อนแผนทั่วไป
อ๋อตรงนั้นตรงนั้นนะคะตรงตู้เย็นตรงนั้นนะคะตรงนี้จะเป็นห้องครัวนะคะแต่ยังไม่เสร็จดีนะคะห้องนี้
ใช่ ยังไม่ อืม ตอนนั้นตอนเดือนที่แล้วมั้งผ้าม่านยังไม่มีเลยลูกค้ามาบอกไม่เป็นไรผ้าม่านไม่เอาเอากระดาษหนังสือพิมพ์แปะเอา
อืม
หลังจากนั้นก็ไปซื้อผ้าม่านมา
ไปกันต่อเลยครับ
ค่ะ
ใครบอกอิหร่านนะร้อนหนาวจะตาย โอ้เย็น